สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆไปดู ไร่ข้าวโพดครับ ไร่ข้าวโพดหวานครับ หลังจากที่ฉีดยาหนอนแล้วก็ฮอร์โมน แล้วก็ปุ๋ยน้ำทางใบไปด้วยครับ ประมาณ 4-5 วันเนี่ยครับ โปรดรับชมได้นะครับ ครับไร่ก็จะอยู่ไกลหน่อยนะครับ ส่วนมากที่นี่ก็จะปลูก เป็นไร่ข้าวโพดหมดนะครับนี่ก็จะเป็นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับ ของผมก็จะอยู่ทางโน้นครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 4 โมงกว่าแล้วครับ ครับยังไงถ้าถึงแล้วผมจะถ่ายให้ดูนะครับ ครับถึงแล้วครับ ทุกๆคน นี่ก็เป็นไร่ข้าวโพดหวานนะครับ ตอนนี้ข้าวโพดก็ จะได้ประมาณ 40-45 วันเนี่ยครับ หลังจากฉีดปุ๋ยทางใบแล้วก็ฮอร์โมน ยาหนอนไปด้วยครับ ประมาณ 4-5 วันนี้ครับ ส่วนข้างๆนี่ก็จะเป็นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับ ปลูกก็ปลูกไม่ห่างกันเท่าไหร่นะครับ ก็ ห่างกันประมาณ 5-6 วันเนี้ยครับ จะพาเพื่อนๆดูรอบๆนะครับ ว่าจะเป็นยังไงครับ ถ้าใครชอบ วิธีนี้ก็ อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยนะครับ ตอนผมฉีดก็ ข้าวโพดก็ประมาณ 40 วันครับ ฉีดปุ๋ยทางใบและปุ๋ยน้ำทางใบ แล้วก็ฉีด ฮอร์โมนแล้วก็ยาหนอนไปด้วยครับ ครับ ตอนนี้ก็ประมาณ ถึงหน้าอกแล้วครับ พาเพื่อนๆเข้าไปดูข้างในครับ นะครับ แต่ละต้นครับ นี่ครับ จะประมาณนี้ครับ นี่ก็เป็นข้าวโพดหวานนะครับ หลังจากที่ผมฉีด ปุ๋ยน้ำทางใบแล้วก็ฉีดฮอร์โมนไปครับ ได้ประมาณ 3-4 วันนี้ครับ ให้เพื่อนๆดูเอาเองนะครับ นี่ครับ รู้สึกว่าใบก็จะหนาขึ้นครับ แล้วก็จะมีความ เขียวมากเลยครับ นี่ครับ ให้ดูรอบๆนะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ จะ5 โมงแล้วครับ จะ5 โมงเย็นครับ นี่ครับ จะให้ดูข้างหน้านะครับ นะครับ ผมว่า ข้าวโพด40 วันอย่างเงี้ยครับฉีด ปุ๋ยน้ำทางใบแล้วก็ฉีดฮอร์โมนอย่างนี้ก็มีประโยชน์ หรือว่าได้ประโยชน์อยู่นะครับ ดูแปลงข้างๆครับที่มันฉีดครับ นี่ จะเป็นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับ ปกติแล้วข้าวโพด เลี้ยงสัตว์กับข้าวโพดหวานเนี่ยข้าวโพดเลี้ยงสัตว์จะ โตเร็วมากกว่านะครับ ตอนปลูกก็ไม่ห่างกันเท่าไหร่ครับ ดูลำต้นครับ กอหนึ่งก็จะไว้แค่ประมาณ2ต้นอย่างเงี้ยครับ ถ้า3ต้นถ้าเกิน2ต้นนี่ ถ้าตอนดอกมาผมก็จะมา ตัดทิ้งหรือว่าถอนทิ้งหมดเลยครับ ครับเพื่อนๆถ้าชอบก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ช่อง Farmer Boy ด้วยนะครับ สวัสดีครับ